นี่คือสรุปเรื่องแบบดราม่าความยาวประมาณ สามร้อยห้าสิบ คำเวอร์ชั่นภาษาไทยพร้อมทิ้งท้ายให้ติดตามต่อและชวนกดติดตาม ในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งมีรอยยิ้มและความอบอุ่นที่ทุกคนมองเห็นจากคู่รักที่ดูสมบูรณ์แบบอย่างมีราและอาจุนทั้งคู่ใช้ชีวิตร่วมกันมากกว่าเจ็ดปีสร้างบ้านที่เต็มไปด้วยความรักและกำลังวางแผนมีลูกด้วยกันบ่อยครั้งที่ริยาน้องสาวของมีรามาเยี่ยมทำให้บ้านหลังนี้มีเสียงหัวเราะและความสดใสอยู่เสมอไม่มีใคร including มีราเองเคยคิดเลยว่าเบื้องหลังความสุขเหล่านั้นกำลังซ่อนพายุลูกใหญ่ที่จะพัดทำลายทุกอย่าง อาจุนที่เริ่มรู้สึกกดดันจากงานและชีวิตแต่งงานกลับเผลอไผลไปกับความอ่อนโยนและอิสระของริยาจากบทสนทนาธรรมดาเริ่มกลายเป็นความผูกพันลึกซึ้งและสุดท้ายก็เลยเถิดเกินกว่าที่ทั้งคู่จะย้อนกลับได้ความลับที่ไม่ควรเกิดขึ้นถูกเก็บซ่อนไว้ใต้ความรู้สึกผิดและความกลัวริยาเองก็ทรมานอยู่ตลอดเวลาระหว่างความรักที่เธอไม่ควรมีกับความจริงที่เธอไม่กล้าบอกพี่สาวสุดที่รัก จนกระทั่งวันหนึ่งริยารู้ว่าตัวเองกำลังตั้งท้องความจริงอันโหดร้ายพุ่งเข้าใส่เธอเริ่มหลบหน้าอาจุนหลบหน้ามีราและหลบแม้กระทั่งเงาของตัวเองแต่สำหรับมีราการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของทั้งคู่นั้นชัดเจนเกินไปความสงสัยเริ่มกัดกินหัวใจเธอรู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติผิดมากกว่าที่เธออยากยอมรับ คืนหนึ่งมีราบังเอิญได้ยินบทสนทนาที่ไม่ควรได้ยินคำพูดที่ทำให้หัวใจของเธอแตกสลายทันที ความจริงที่ว่าคนสองคนที่เธอรักที่สุดทรยศอย่างโหดร้ายที่สุด เธอไม่พูดอะไรไม่ร้องไห้ต่อหน้าใครเพียงเก็บกระเป๋าเงียบๆและเดินออกจากบ้านที่เคยอบอุ่นทิ้งทั้งหมดไว้เบื้องหลังปล่อยให้อาจุนและริยาต้องเผชิญความผิดที่พวกเขาก่อขึ้นเอง แต่เรื่องราวยังไม่จบ มีราจะเริ่มต้นชีวิตใหม่หรือกลับมาเพื่อค้นหาความจริง อาจุนจะทำทุกอย่างเพื่อขออภัยหรือความลับนี้จะทำลายพวกเขาทั้งสามไปตลอดกาล ติดตามต่อในภาคสอง และถ้าชอบเรื่องดราม่าแบบนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามด้วยนะคะ